โดยส่วนมากของนิกจะดูระยะโรคคนไข้เป็นหลักค่ะ ถ้าสมมติว่าคนที่ยังล็อกไม่เยอะมากหรือว่าเป็นในระยะแรกๆเนี่ยนิกก็อาจจะกินยาฉีดยาก่อน แต่ว่าถ้ากลุ่มที่มาแบบล็อกเยอะๆเลยอย่างเงี้ยก็แนะนำผ่าตัดเลยดีกว่า
ปกติพี่ก็ฉีดยาระยะที่2ถึงระยะที่3เนี่ยแต่ถ้าเกิดระยะที่4ส่วนใหญ่พี่ก็ผ่าตัดเลย น้องนิกปกติคนไข้นิ้วล็อกที่น้องนิกผ่าตัดไปเนี่ยตัดไหมประมาณสักกี่วันนะครับ
อืม ถ้าของนิกโดยส่วนมากก็ประมาณ10-14วันค่ะ แต่ว่าไอ้ช่วงที่ยังไม่ตัดไหมเนี่ยเราก็ให้คนไข้ปิดแผลแต่ว่าใช้งานตามปกติได้เลยนะคะ ให้แบบใช้ทุกอย่างเลยแต่ว่าห้ามโดนน้ำเท่านั้นเอง อืม
อืมนี่แล้วน้องนิกฉีดยาก่อนผ่าไหมหรือว่าน้องนิกผ่าเลย
นิ้วล็อกใช่ไหมพี่
อ่าใช่
ก็โดยส่วนมากของนิกจะดูระยะโรคคนไข้เป็นหลักค่ะ ถ้าสมมติว่าคนที่ยังล็อกไม่เยอะมากหรือว่าเป็นในระยะแรกๆเนี่ยนิกก็อาจจะกินยาฉีดยาก่อน แต่ว่าถ้ากลุ่มที่มาแบบล็อกเยอะๆเลยอย่างเงี้ยก็แนะนำผ่าตัดเลยดีกว่า
เออใช่เพราะปกตินิ้วล็อกเนี่ยมันแบ่งเป็น4ระยะเนาะก็ระยะที่ 1เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาแค่อาการปวดตรงโคนนิ้วส่วนระยะที่2เนี่ยมักจะมีอาการสะดุดร่วมด้วย
อืม อืม อือหือ
แต่ถ้าคนไข้เป็นระยะที่3เนี่ยส่วนใหญ่มักจะกำมือเข้าแล้วแบไม่ออกแล้วต้องใช้มือง้างแต่ถ้าระยะสุดท้ายเนี่ยมักจะกำไม่ลงปกติพี่ก็ฉีดยาระยะที่2ถึงระยะที่3เนี่ยแต่ถ้าเกิดระยะที่4ส่วนใหญ่พี่ก็ผ่าตัดเลย
อือหือ อืมแต่ว่าช่วงเนี้ยเจอคนไข้ระยะที่หนึ่งมาเยอะมากเลยพี่เติมส่วนมากก็ในระยะแรกเนี่ยคนไข้ก็จะมีแค่ปวดตรงโคนนิ้วเนาะกำแบแล้วเจ็บๆยังไม่ถึงกับล็อกถ้าเกิดในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนมากนี่ก็แนะนำให้เขาไปทานยาแล้วก็แช่น้ำอุ่นก่อนก็แช่น้ำอุ่นวันหนึ่งประมาณ10-15นาทีกำแบในน้ำอุ่นเบาๆส่วนมากก็ดีขึ้นนะคะ
อืมใช่กลุ่มนี้จริงๆบางทีเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลก็ได้เนาะลองดูแลด้วยตัวเองที่บ้านถ้าเกิดว่าอาการดีขึ้นยังไม่สะดุด
อืม อืม ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ก็มักจะไม่ต้องทำอะไร
ได้แต่ถ้าไม่ดีขึ้นค่อยมาอย่างนี้น่าจะดี
ใช่ซึ่งทุกวันเนี้ยที่เจอบ่อยๆก็คือเล่นมือถือ ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยสมาร์ทโฟนเครื่องมันค่อนข้างใหญ่บางทีคนถือมือถือแล้วก็ใช้แรงในการเกร็งข้อมือเยอะมันก็จะเกิดนิ้วล็อกบางคนก็พิมพ์ดีดเยอะหรือว่าใช้พวกเมาส์พวกเนี้ยทำงานออฟฟิศเนี่ยมักจะเจอนิ้วล็อกได้บ่อย
ได้ มือ